เกิดมาอร่อยเกิดมาสดชื่น โอ้ลาล่าบองชูดีโดน้ำผลไม้หลากรสฉ่ำๆรสโยเกิร์ตจากฝรั่งเศส อร่อยสดชื่น ดีโดผสมโยเกิร์ตแจ้งเกิดความอร่อย
เฮ้ยสวัสดีเด็กๆ เอ้านี่มาอร่อยและสนุกกัน ว้าวอร่อยจังเลย อร่อยสนุก มีให้เลือกมากมายอร่อยสนุกต้องดิปเปอร์
นัดเลยชีวิตมีไว้มามันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดนัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
ดื่มนมเยอะจัง แม่บอกว่าจะได้สิ่งดีๆ ใช่แล้วล่ะ นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสผลิตจากนมโคสดแท้ไม่ผสมนมผง
Plus ด้วยโอเมก้า สาม หก เก้า มี ดี เอช เอ รวมไปถึงมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง และยังมีลูทีนอีกด้วย
ว้าว นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสเพิ่มคุณค่าเพื่อเด็กทุกคน
นี่หนูกินอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
อ่ะนี่ของลูก
นี่มันอาหารปลา งั้นนี่ลูก แบบใหม่ซองมีซิปโปรตีน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มคิวจากนอร์เวย์ด้วยนะ
อาหารปลาซากุระสำหรับปลาเท่านั้น เพิ่มคริวจากนอร์เวย์ด้วยนะ
แลคตาซอยรู้นะว่าคุณโตมากับกล่องนี้ แช่กล่องนี้และยังดื่มกล่องนี้ ทุกเวลาก็เราโตมากับแลคตาซอย แลคตาซอยอร่อยคุ้มค่า
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดยถั่วลิสงเคลือบตาโกแก่ โกแก่มันทุกเม็ด